สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้แป๊วมาขึ้นผู้จองอีกแล้วค่ะก็ไอพร มาเห็นไว้แล้วล่ะค่ะ จุ่มหนึ่งเนาะสวัสดีทักทายกันก่อนจังเก็บ วันนี้เป็นเสาร์วันที่25 กันยายน
วันอาทิตย์
2565 นะคะขืนผู้จองมานี่ก็เป็นกำลังแห่งใจให้ ช่องคู่ม้าชาแนลนั่นเด้อค่ะ ให้พบให้พอให้มัน เฮ็ดวันนี้เพิ่นว่าเฮ็ดละโงกเนาะตั้งใจมาเฮ็ดละโงกมาลุ้นน้ำกันเนาะค่ะอ่ะไปเบิ่ง จุ่มหนึ่ง กินเลย
สวัสดีครับ กิมเห็ดก่อนนะครับ
<laughs> ดอกแรกแห่งหมานค่ะ จูไม่ใหญ่ไปไหนแต่วันเป็นดอกหมานเราต้องเอาไปก่อน <laughs> ไปค่ะ ไปลุ้นกัน จุ่มแรกแหกหมานเนาะ นี่ ละโงก
เบิ่งพี่น้อง
กำลังขึ้น
แท่งดินผดผดช็อตเด็ดแล้ว
มาแล้วมาแล
FC พรเอ้ย FC พรเอ้ยเบิ่งอ้ายเด้ออีหลาย
้ว
จักดอกนี่เบิ่ง
จักจุ่ม
สี่จุ่มสี่หาจุ่ม
โอ้ย สะอ่อนดิ
กับไข่หน่อยหนึ่ง
กำลังพุดขึ้นเลยเห็ด แดดออกมาให้ท่านในท้อนเนาะ
ฟังดินหน่อยป่ะ
เลย
กำลังงาม
มาแล้วละพี่น้องมานี่ ส่งคืออยู่เนาะอายเนาะ อายแล้วมาผ่อไข่มันอีกแล้วล่ะพี่น้อง
ตั้งเป็นไข่หลายไข่อยู่
โอ้ย
แต่ว่า
มาแล้วมาแล้ว
มันหน่อยบ่เอานะครับปกไว้ ตัวนี้มันฟุ้งกันแล้ว สามไข่ใหญ่กับไข่หน่อยหนึ่ง
อ่ะ อุ้ย จุ่มสวยๆ
ตรงเด้อ
โอ้ยละโงกขาพี่น้องเลย
แฟนๆทุกคน มันเป็นไข่เป็ดหรือไข่ห่านนี่ จุ่ม ป๊าด สะอ่อนเนาะหนูเนาะ
เกือบซ้ำมือไอพรเลย
ไข่หน่อยเพิ่นเอ้า ปกไว้มันสิยังบ่เนาะเนาะ
ว่าย่างแล้วมันอันนั้นบุ
เฮ้ยพี่น้อง
ปุ่น ดอกใหญ่เพิ่น
ดอกบานพี่น้องดอกบาน
ดอกบาน นุว่านุสิเอาได้อายดอกบาน ว้าย
หักเลย
ดอกบานเพิ่นพี่น้อง มาน่ะละเอาอุ้ยเอาไปอันป่นแสบเธอได้นี่ ไปรุ่นอีกโอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย ขนาดดอกบานเพิ่นยังซ้ำนี่ไปเบิ่งดอกจุ้มมานี่ นี่พี่พ่อนะมาเห็นไว้
พูด สองบาน
นั่นสองบาน
เอาเก็บเนาะ
อ่ะ เก็บ ดอกบานก็เอาแล้ว ปนแสบเด้
ฮะ
เอาข้างนี้ก่อนบ่
ดู บ้านมันกระดง
ฝนตกใส่เพิ่นมาประทัน สาไปนิดเดียว
จูมันสิทำได้
ย่างให้จูมหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้มัน เป็นเสือแท้เนาะพี่น้องเนาะ เอาตะขา
เอาตะคะ
โอ้ยตัวนี้ก็บ่ได้โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องปาด โอ้หนูแป๊วเฮ็ดหยังละบาดนี่
เฮ็ดหมูนี่ เฮ็ดหมูนี่อ้าย ตื่นเต้น
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
หุ่นย่าไปหอดหุ่นยาย้ไปเลย
โอ ย โปรดติดตามเด้อ
ย่าง ย่างย่างพาเพิ่นไปเบิ่งนะพี่น้อง
แฟนๆเด้ เบิ่งพุ่นน่ะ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 
หุ่นย่าไปหอดทั้งหุ่น
เบิ่งเบิ่ง ไปอีกไปอีกพี่ จ้าเอ๋ มีหยังน้อ
อ่ะ เริ่มต้นทางไหน
เอา
เลยก็ได้
เก็บแต่ทั้งผีเนาะ ใช้ละกะตา
หนูแป๊วลืมเอามีดมา
บานแน่ จูมแน่อย่ากองไว้ อย่าเก็บกอง มันบ่ออกอีก
อุ้ยจุ่มนี่ จุ่มนี่สามอ้าย โอ้ยนี่เด็กไข่เพิ่นแม่นอยู่บ่หรือเสือเพิ่นอะปกไว้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งคน ปาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาพอเมื่อวานนี่ก็สีม่วน อันนี้ก็สีพวงงามเนาะก็สีเขียนม่วนนี่จูมเป็นไข่เนาะ กำลังเริ่มเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเด้อถ่ายอยู่นี่ก่อนไปเอากระตาก่อน ไปเอากระตาก่อน
มาพี่น้อง ม่วนจูมม่วนไข่เบิดเลยเอ๊ะฮะ
มีฟังทางไหนบ่ได้ เบิ่งค่ะ
ไข่หน่อยก็มีเด้อพี่น้อง ไข่น้อยสีปลาสีโปกไว้ ขากลับลงมามันหาเพิ่นใหญ่เนาะ เก็บไข่ปะ
นี่บอกปกไว้เนาะ
เนี่ย
ปกไว้
ว่าจะม่วนไข่ใหญ่ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล่องกันเด้อ
เอาเลยบ่
อ้าว เฮ้ยพี่น้องเลยความงาม อ้าวมีรุ่นนะละพี่น้องเลยเว้ย
ใส่กระตาก่อน
มีรุ่นเนี่ยเฮียลงนะ มีรุ่นเนี่ยพี่น้อง รุ่นกันไปเรื่อยๆคาดว่าสิหมานอยู่พี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว สัญญาณที่ดีเด้อพี่น้อง บาเว้นไว้มือหนึ่งเนาะ มื้อนี้เฮาเลยมานำเบิ่ง
บ่ได้มาเมื่อวานเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
บ้านติดภารกิจไปเอาบุญเอาศีล
ไปสังฆทานเนาะสังฆทานบ้านนาสุ่มเนาะ
มันเพิ่นติดขี้ดินแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะฝนตก ไผ่หน่อยเพิ่นก็กำลังเทื่อก็ขออภัยถ้ามันติดขึ้นมานำเนาะ ตัวใดเอาได้ก็สิเอานะเพราะว่าเราเดินทางมาไกล ตัวใดเอาบ่ทันได้ก็ปกไว้ให้พี่น้องผู้เพิ่นมานำกลเอานำ ดีใจหลาย เห็นเห็ด
หมู่ใหญ่เด้เนาะ
หมู่ใหญ่แล้วบ่ได้นับเลยว่าดอกจักดอก
คาดว่าสิมีอยู่จัก30เนาะ เก็บบานเพิ่นพี่น้อง
แต่กำลังบานเนาะ
ใส่กระตาอ้ายนะหัก เด็ด ตีนมันบ่ต้องเอานะ ตีนเปื้อนเด็ดเอาเด็ดเอาดึงเอาดึงเอาเนี่ย ตีนมันเอาไว้เฮ็ดเสื้อ
เพิ่นก็สิยาวไปฮอดพุ่นนั่นล่ะ
อยู่พุ่นก็มีได้พี่น้อง ยังอีกอยู่ได้
ไป
ใส่กระตาพี่ ใส่กระตามันเนาะ
นี่กระตาบาน
นี่กระตาบานเนาะพี่น้องเนาะ มาอีกพี่น้องมาอีก มาไกลอยู่ได้พี่น้อง
ได้มานำบ่เนาะ
เอาเฉพาะที่เอาได้ตัวนี้บ่เอาตัวนั้นเอาอยู่
จังไดน้อจังมาออกอยู่เหงาใหม่คักเหงาใหม่แน่แท้พี่น้องพญพรจะไปทางใด อัน สิกิมแนวใดล่ะเหรอ กิมแนวนี้แล้วเนาะ สามจุ่ม พอจุ่มหนึ่งสร้างอยู่ผู้เดียวโจโคอยู่แต่บุ เพิ่งแดงดอกหนึ่ง พี่น้องมาเห็นดอกบาน ก็บ่ทันเฒ่ามันไดก็สิพึ่งบานหั่นล่ะ กินแสบคือกันค่ะ เอาใส่กระตาไอ้พ่อนตัวนี้
พริกสุกพี่น้อง จังไดจังมาอยู่ตึกดอกเดียว
โอ้ยเพิงเขาดงพี่น้องเอ้ย เบิด เบิดส่วงของเพิ่นนั่นนะเห็นซ้ำนี่ก็เอาสักก่อนเนาะ <laughs> ลมอากหลากอยู่ ละโงกผู้ดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยว พี่น้องไอ้พ่อแล้วไม่เห็นเห็ด เพิงเอ้ยบ่แม่น <laughs> เห็ดละโงก เห็ดละโงกดง นี่ ข้างเหงาใหม่ ย่างอีกอยู่จ้ะย่างอีกอยู่ ย่างข้างหลังสิ นี่ นี่อ่ะอ้ายมาเก็บ
โอ้กำลังงามปวกก็กิน ฝนตกหลายเนาะ แต่ว่าก็เห็นอยู่ก็พอได้เก็บอยู่ ไป สองไข่ สองจุ่ม
สองจุ่ม
เห็น ไข่ทั้งกัน
ไอ้พ่อน้องปอไข่หนึ่ง ไข่เป็ดไข่ไก่
อู้
ไข่ไก่
แม่งกินสับ แม่งกิน เดี๋ยวครึ่งหนึ่ง
จุ่มหนึ่ง เป็นไง <laughs> ช็อตเด็ดวะ
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
เออ
เฮ้ย
แก้ว
เริ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย
กำลัง ขั้นแดดนี่โอ้ยแกมันสิคักพี่น้องไง
แต่ว่ามื้อนี้อากาศก็ดีพอสมควรอยู่เนาะอ้ายเนาะ
บ่ตกแต่ว่าห่างครึ้ม
ก็ครึ้มบ้างอันนี้บ้างอะนะ
ปาด
โอ้ยตื่นเต้นหลายเห็นเห็ดดอกใดก็พากันตื่นเต้น
โอ้ย งามๆเลยเนาะ ปาดสองจุ่มพี่น้องเลย
สองจุ่มนี่คันครอบครัวเฮาก็คือ อิ่มพอดี <laughs>
สวยว่ะพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆพี่
ป้าดพี่น้อง เฮ็ดเผิงขาลาย
ว่ามันสากเนาะ
อีพ่ออีแม่
ขา
<laughs> เฮ้ย
ขาพี่น้องขา
ดอกบานเพิ่นพี่น้อง ดอกบานก็เอา สองดอก บานเพิ่นสองบานค่ะ
สามบาน บานหนึ่ง เดี๋ยวไปเก็บดอก
บานหนึ่ง อะไรจ้าดอกนึง
งามเนาะ
งาม เขาดงดอกงามๆจ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง อ้ายจะงามไปใส่ มาผ่อไข่เพิ่นค่ะ เอามือนี้ก่อนเนาะ ไปยังพ่อนจักไปใส่ สีไข่ แล้วโงกขาวค่ะ ไล่ดอกนึงจ้า ดอกบานเพิ่นพี่น้องบานก็เอาไว้ก่อนเนาะสองบาน เอาไปปิ่งตามปน อ้าวฮักจ่อย มาเห็นละโงก
งูดง
ละโงกดง
จักดอกฮะ
มีน้ำอายจักจูมสัน
1 2 3 4 5 6 6ไข่6จุ่ม
หนึ่ง ทำเวลา สีสมๆเนาะบ่แดงเอาอ้ายม่วนนี่
เป็นสี
สีสมๆ
สมแต่ว่า จุ่มอัน สีขำๆอยู่เลยนะ
ละโงกดงเนาะเขาเอิ้น
โอ้ดินเนาะฝนตก
ข้าใหม่ สวยๆไปหลุ่นกันต่อกำลังหาลงเมื่อ ทางลงเมื่อจุ่มหนึ่ง
จุ่มบ่ใหญ่ปานใดนะ
ค่ะเห็ดของเฮาประจำวันที่ 25 กันยายน 2565 นะคะพิกัดภูจองค่ะ ไปค่ะสิพาลงเมื่อแล้วเด้อค่ะบัดนี้ฝนตกประมาณ 11 โมงนะคะสิพาเมื่อแล้วล่ะนี่ค่ะผลงานเห็ดที่เฮาได้ นี่ มีแต่ละโงกค่ะส่วนใหญ่ละโงกแล้วก็มีเห็ดเผิงบ้างเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะพิกัดภูจองนะคะ
อ้าวฝนตกแล้ว
ไปค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคู่หมานชาแนลนั่นมีเด้อค่ะ เป็นช่องน้องใหม่ พยายามหา พยายามไกลปานใดก็มานะ มาหาคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มาเก็บเห็ดใจมักเก็บนำเด้อค่ะเด้อ ฝากนำแน่ บ๊ายบาย เมื่อกันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เห็ดของเฮาประจำวันที่ 25 กันยายน 2565 นะคะ พิกัดภูจองค่ะ